สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมครับ วันนี้มาส่งงานฮอสเกล อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของเราเลยครับ เป็นงานสเกลของคนไทยครับ จากค่ายอาจารย์สิงห์หนนั่นเองทำมือ 100% เลยนะครับ ในส่วนของ body มีทั้ง cockpit มีไฟ body ทุกอย่างเนี่ย ของอาจารย์สิงห์หนทำเองหมดเลยครับ ผมก็เลยได้มีโอกาสมา ประกอบแล้วก็เซตในช่วง ตอนหลังๆละ ก็ถือว่าเป็นสเกลที่ ผมว่าสวยกว่างานจีนหลายๆลำเลยแหละครับ ก็ลำนี้เจ้าของเป็นของพี่เล็กอโศกนะครับ ก็พี่เล็กไว้ใจให้ผมได้มาเซตติดตั้งกล่อง H1 ครับ ก็ ถือว่าเป็นผลงานอีกหนึ่งผลงานที่น่าภาคภูมิใจของผมครับ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ ไปดูกันครับ ครับ เดี๋ยวจะพามาชม detail ของเจ้าตัวสเกลไซส์นี้นะครับ ไซส์นี้จริงๆแล้วมันเป็นไซส์ต้องเป็น 600 แต่ใช้แบตก้อนเดียวครับ ก็ ใช้มอเตอร์ 1,050 kV นะครับ งาน detail ทำสีค่อนข้างจะสวยสวยมากแบบนี้ครับ ประตูตรงนี้เปิดได้ครับ ข้างใน cockpit มีไฟนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เสียบแบตเตอรี่อยู่ ครับ ก็ประตูบานนี้เลื่อนได้ แบบนี้ข้างในครับ detail จะไม่เห็น frame เลยนะครับ สังเกต ไม่เห็น frame ของฮอเลย ตัวนี้เปิดได้ครับ แล้วก็ มาดูทางด้านหน้ากันครับ ด้านหน้าตรงนี้เปิดได้อีก ประมาณนี้ครับ จะเห็นเป็นเหมือนห้องเครื่อง ประตูด้านซ้ายก็จะมีที่นั่ง แบบนี้ไม่เห็นเฟรมของฮอเลยนะครับ ค่อนข้างทำมาดีมากจริงๆครับ ด้านบนจะเป็นแบบนี้ครับ ให้ดู detail สีครับ โอเคครับ อันนี้ จะมีไฟด้วยนะครับ จะเป็นไฟเหมือนจริง ด้านขวาสีเขียวด้านซ้ายสีแดง แล้วก็มีพวกไฟแฟลชเหมือนฮอจริงทุกอย่างครับ ก็ detail ก็ บอกว่าไม่แพ้ของจีนเลยครับ เป็นอีกลำที่น่าภาคภูมิใจจริงๆสำหรับ วงการสเกลบ้านเราจากค่ายอาจารย์สิงห์หนนะครับทำมือ 100% เลยครับ ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูอาการบินกันครับ